สวัสดีนะครับพบกันอีกคลิปนะครับสำหรับ BKKSMARTCAR THAILAND นะครับที่ เอโทมันดีฟนะครับวันนี้จะมารีวิวตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับเป็นตัว Body W140 ตัวนี้มาอัปเกรดเป็นระบบ SmartKey นะครับเป็น รีโมทอัจฉริยะนะครับเหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับตัวนี้เป็น SmartKey เมื่อเดินเข้าไปใกล้รถนะครับรถจะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับโดยจะมีไฟกระพริบ2ครั้ง ตรงที่ตำแหน่ง ด้านหน้าไฟฉุกเฉินนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นเสียงก็ได้นะครับสามารถเลือกได้ หลังจาก รถปลดล็อกแล้วก็เราก็สามารถเข้ารถได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกดตัวรีโมทนะครับผม นี่คือเป็นระบบตัว SmartKey ของเขานะครับผมตัวที่ติดตั้งมาเพิ่มเติมก็จะเป็นปุ่ม Push Start แบบนี้นะครับปกติแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจบิดสตาร์ทเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานภายในกันนะครับ มาดูฟังก์ชันการใช้งานภายในนะครับตัวนี้ของตัว C-Class นะครับหลังจากติดตั้งตัว ระบบตัว SmartKey นะครับสังเกตตัวรีโมทเวลาอยู่ในรถนะครับก็จะมี ไฟกระพริบทุกๆประมาณ3วินาทีนะครับอันนี้หมายความว่ารถสามารถพร้อมที่จะใช้งานนะครับสามารถกด Push Start แล้วก็ขับรถได้เลยรีโมทก็ จะมีให้เลือกนะครับว่าขึ้นอยู่ว่าลูกค้าชอบรีโมทประเภทไหนนะครับก็จะมีให้เลือกอยู่แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเป็นรีโมททำเพิ่มก็จะเป็นตัว LCD ตัวนี้นะครับเป็นรีโมททำเพิ่มตัวนี้ก็ใช้งานฟังก์ชันเดียวกันนะครับกับตัวรีโมท เป็นตัว LCD ก็สามารถล็อกรถ แล้วก็คลายล็อก ตัวนี้ก็สามารถสั่งสตาร์ทผ่านตัวรีโมทได้ด้วยนะครับผม ก็ให้ความ สุนทรีในการใช้รถเพิ่มขึ้นมานะครับผมดูรถทันสมัยขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมมารีวิวในตัวรีโมทตัวนี้ดูก่อนนะครับผมของตัว SmartKey นะครับหลังจากรีโมทเข้ามาอยู่ในรถรถก็สามารถใช้งานได้โดยการ กดปุ่ม Push Start โดยการเหยียบเบรกหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่ม รถก็พร้อมใช้งานนะครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่าง ใช้งานได้หมด ก่อนหน้านี้รถคันนี้มีไฟโชว์มาเต็มทั้งระบบนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วแล้วก็มาลบโค้ดแล้วก็ทำระบบให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ หลังจากสตาร์ทแล้วก็สามารถขับรถได้เลยนะครับอันนี้ได้ความสะดวกสบายคือเราไม่ต้องเสียบกุญแจแล้ว ส่วนรูกุญแจตรงนี้เราก็จะใช้เป็นระบบ Push Start มาตั้งแทนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่อไปของตัว รีโมทนะครับก็ สามารถจอดได้ในตำแหน่งเกียร์ N นั่นคือหมายความว่าเราไม่จำเป็นจะต้องจอดมาที่ตำแหน่งเกียร์ P นะครับ สามารถจอดในตำแหน่งเกียร์ N เพื่อให้รถเข็นได้ในกรณีฉุกเฉินที่เราต้องไปจอดซ้อนคันนะครับ ก็สามารถดับเครื่องได้เลย นี่ก็ได้ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมา สังเกตว่า ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ รีโมทสามารถทำงานอิสระ ด้วยการสั่งล็อกประตู แล้วก็ คลายล็อกประตูดูฝั่งนี้นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ กรณีที่เราเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือบางท่าน มีลูกหลานหลับอยู่ในรถ เราก็สามารถลงไปทำธุระด้านล่างได้ไปกดตู้ ATM หรือว่าจะไปเข้าห้องน้ำห้องท่าแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็สามารถล็อกจากภายนอกเข้ามา แล้วก็มาถึงรถก็ปลดล็อก หลังจากติดตั้งแล้วเราก็สามารถล็อกอิสระได้นะครับผม โดยไม่ต้อง ให้ใครมาช่วยล็อกประตูตรงนี้ให้กรณีถ้าเกิดว่าเราต้องการออกไปด้านนอก แล้วก็ให้เขามาปลดล็อกอีกครั้งกรณีที่เรากลับมานะครับผม ฟังก์ชันต่อไปก็เป็นฟังก์ชันสามารถสั่งสตาร์ทในระยะไกลนะครับคันนี้ก็สามารถสตาร์ทได้ประมาณ 20-30 เมตรนะครับผมเดี๋ยวฟังก์ชันสั่งสตาร์ทผมจะ สตาร์ทจากนอกรถให้ดูนะครับผม โดยการกดตัว ล็อกด้านบนค้างเอาไว้ประมาณ 3-5 วินะครับ รถก็จะสั่งสตาร์ทให้หลังจากที่เครื่องยนต์ติดแล้วก็จะมี switching ไปให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานต่อนะครับ ซึ่งจะไม่ทำงานพร้อมกับตัวไดสตาร์ทนะครับ ระบบจะหน่วงอัตโนมัติให้หลังจากที่สตาร์ทรถติดแล้ว รถก็ยังล็อกประตูอยู่นะครับผมกรณีที่เราจะเข้ามาในรถเราก็ต้อง สั่งปลดล็อกถึงจะเข้ามาใช้งานได้ ครับผม วันนี้ก็รีวิวสั้นๆนะครับกับตัว Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับผม ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าติดต่องานเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ผมสามารถติดต่องานแล้วก็จองคิวเข้ามาติดตั้งได้นะครับผมสำหรับช่วงนี้ก็ลากันด้วย Mercedes-Benz ตัว S280 คันนี้นะครับผมสวัสดีครับ